สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีคนใหม่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายอีแจมยองในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีคนใหม่เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พณท่านนายอีแจมยองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีกรุงโซลในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงเป็นอย่างยิ่งและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีและเหนือสิ่งอื่นใดขอให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการและขออำนวยพรให้ประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐเกาหลีมีสันติสุขความเจริญก้าวหน้าวัฒนาถาวร การที่ท่านได้รับมอบความไว้วางใจจากประชาชนให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในครั้งนี้ย่อมแสดงให้เห็นถึงศรัทธาความมั่นใจในความเป็นผู้นำและนโยบายของท่านเป็นการเปิดศักราชใหม่แห่งความสามัคคีของคนในชาติเสถียรภาพการฟื้นฟูและการเริ่มต้นใหม่ท่ามกลางการเผชิญสภาวะการท้าทายทางเศรษฐกิจสังคมและการปกครองเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่สัมพันธไมตรีอันใกล้ชิดระหว่างไทยกับสาธารณรัฐเกาหลีได้เติบโตก้าวหน้ามาเป็นอย่างดีด้วยพลังขับเคลื่อนของความเป็นหุ้นส่วนร่วมกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนและการนำของท่านประเทศของเราทั้งสองจะยังคงส่งเสริมและกระชับความร่วมมือให้แน่นแฟ้นต่อไปทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความสัมพันธ์กับอาเซียนโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและกีฬาเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลารองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สอวน นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความคืบหน้าการเตรียมการจัดการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศในประเทศไทยซึ่งมูลนิธิจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Asian Science Camp สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครั้งที่ห้าระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ศิลปะการละครสดใสพันธุมโกมลคณะอักษรศาสตร์อาคารมหาจักรีสิรินธรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทอดพระเนตรการแสดงเกร็ดโขนตอนความโศกาของนางมณโฑซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกรมศิลปากรสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโรงเรียนพาทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ตลอดจนหน่วยงานเครือข่ายจัดขึ้นตามโครงการศิลปะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษาการพัฒนาองค์ความรู้จากศิลปะการแสดงเกร็ดโขนและเกร็ดดนตรีหมอลำเพื่อการบำบัดผ่านการแสดงร่วมสมัยซึ่งเป็นการต่อยอดโครงการเผยแพร่องค์ความรู้เกร็ดโขนผ่านงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยสู่ระดับนานาชาติที่กระทรวงวัฒนธรรมดำเนินงานร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าและหน่วยงานเครือข่ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเป็นที่ปรึกษาและภัณฑารักษ์ การแสดงเกร็ดโขนตอนความโศกาของนางมณโฑมีนายจิตติชมพีเป็นผู้ออกแบบการแสดงร้อยเรียงเรื่องรามเกียรติ์ขึ้นใหม่เน้นเรื่องตำนานสัตว์ในวรรณคดีและบทบาทของตัวละครตัวนางที่ใช้นายโขนเป็นผู้แสดงเลือกนำเสนอเรื่องนางมณโฑ หญิงผู้เปี่ยมด้วยความงาม ปัญญา และความจงรักภักดี แต่กลับต้องดำรงอยู่ภายใต้ข้อจำกัดที่เกิดจากอำนาจ และความปรารถนาของบุรุษ เป็นการสร้างสรรค์และเผยแพร่ผลงานขึ้นใหม่ เพิ่มเติม ทั้งองค์ความรู้ศิลปะการแสดงชั้นสูง และศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ช่วยส่งเสริมให้คนในชาติ คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมด้านศิลปะวัฒนธรรม โดยเฉพาะด้านศิลปะการแสดงร่วมสมัย ที่มีรากฐานมาจากทุนทางวัฒนธรรมดั้งเดิม ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เป็นเสมือนสะพานเชื่อมทางวัฒนธรรม ส่งเสริมความเข้าใจและความชื่นชมในขนบธรรมเนียมของไทย ทั้งด้านความงามที่ยั่งยืน ความร่วมสมัย และการสะท้อนแก่นแท้ของประสบการณ์มนุษย์ และทีมสากลของชีวิต ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One พร้อมทั้งทรงติดตามผลการดำเนินโครงการ To be Number One จังหวัดภูเก็ต วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของมหาวิทยาลัย ที่น้อมนำหลักการดำเนินการโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมและผลงานต่างๆของสมาชิก เช่น เครื่องร่อนบินไกล เครื่องบินพลังยาง บุปผาพันล้านความอร่อย มหัศจรรย์ดอกไม้กินได้ และงานหัตถศิลป์จากพฤกษาท้องถิ่น From Nature to Culture ที่นำผ้ามัดย้อมสีจากเปลือกมังคุดมาตัดเย็บเป็นชุดเคบายา ชุดพื้นเมืองสตรีภูเก็ต ศิลป์สองวัฒนธรรม สายใยภักดี เป็นการเขียนคำมงคลด้วยพู่กันจีน ทั้งนี้ผลสำเร็จที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้ดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้สมาชิกมีพื้นที่ในการแสดงความสามารถเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ส่วนการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดภูเก็ตนั้น ปัจจุบันเป็นจังหวัด To be Number One ต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ หก ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One แล้วพระราชทานเงินดังกล่าวให้แก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One จากนั้นมีพระดำรัสเป็นแนวทางการปฏิบัติตน และเป็นกำลังใจแก่สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัด และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดภูเก็ต พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัด เพื่อให้สามารถจัดการปัญหาด้านอย่างเหมาะสม โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One โดยจังหวัดภูเก็ตมีชมรม To be Number One ครบทุกประเภทรวม ห้าร้อยสาม ชมรม เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูตณนครมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นของนครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังโรงแรมฮิลตันมิวนิกซิตี้ ในพิธีเปิดโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูต ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์เอกอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงประโยชน์และคุณค่าในคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสอนให้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริงและการดับทุกข์ จึงทรงเสาะแสวงหาและทรงค้นพบหลักธรรมแห่งความดับทุกข์ ที่ถูกถ่ายทอดผ่านหลักปฏิบัติธรรมนาวา จึงได้พระราชทานโครงการธรรมนาวาวัง เพื่อเป็นหลักปฏิบัติให้ดำเนินตามรอยองค์สมเด็จพระบรมศาสดา สู่ความดับทุกข์ และให้เป็นหลักปฏิบัติในชีวิต โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการ ซึ่งในครั้งนี้คณะสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของหลักธรรมพระราชทานนี้ จึงขอรับพระราชทานมาเผยแผ่แก่คณะพระธรรมทูต และพุทธศาสนิกชนในทวีปยุโรป ภายในงานแบ่งกิจกรรมเป็นสองช่วง คือช่วงเช้าเป็นการบรรยายธรรมในหัวข้อ ธรรมนาวาวังสู่การตื่นรู้ และเล่าถึงความเป็นมาของโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูต โดยพระราชยานวัชระชิโนภาส สำนักศึกษาธรรมดอยธรรมนาวา และคณะพระสงฆ์ ซึ่งมีการแบ่งปันเทคนิคและประสบการณ์ในการนำหลักธรรมนาวาวัง ซึ่งมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในลำดับแรกมาฝึกปฏิบัติจนทำให้พบกับหนทางดับทุกข์ในใจ ทำให้เกิดการเรียนรู้ปฏิบัติตนตามแนวทางอริยสัจสี่
ให้มนุษยชาติเนี่ยดับทุกข์กันทั้งหมด
นอกจากนี้มีการบรรยายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจในหัวข้อ ธรรมนาวาวังสู่การตื่นรู้ โดยวิทยากรและฆราวาส ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นผู้ที่เคยฝึกตามหลักธรรมนาวาวัง
Um, was teaching me.
ส่วนช่วงบ่ายมีการแบ่งกลุ่มสนทนาธรรม เป็นการตอบคำถาม แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับธรรมะ การฝึกปฏิบัติตามหลักธรรมนาวาวัง โดยมีสมเด็จพระราชาคณะ และพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากประเทศไทย รวมถึงพระธรรมทูตไทยในยุโรปที่มาจากประเทศต่างๆ อาทิ ออสเตรีย สวีเดน สหราชอาณาจักร เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ และอินเดีย เข้าร่วม หนึ่งร้อยสอง รูป โดยพระธรรมทูตในยุโรปที่มาร่วมการสนทนาธรรมในวันนี้ ส่วนใหญ่เคยศึกษาธรรมะนาวาวังมาแล้วในเบื้องต้น และให้ความสนใจอยากจะรับแนวทางไปช่วยเผยแผ่ในวัดต่างๆ ภายหลังการแบ่งกลุ่มสนทนาได้มีการสรุปและตอบคำถามในการนำแนวทางธรรมะนาวาวังไปปรับใช้เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปปฏิบัติและเผยแผ่แก่พุทธศาสนิกชนให้ได้มีภูมิคุ้มกันและเจอทางแห่งการดับทุกข์
สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาอย่างกินจิสมุทัย
โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ร่วมกับคณะสงฆ์ประกาศพระประริศถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
สำหรับการจัดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูตครั้งนี้จะช่วยให้พระธรรมทูตได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และตระหนักถึงคุณค่าแห่งธรรมะพระราชทานและได้น้อมนำเอาหลักธรรมไปเผยแผ่แก่ประชาชนในภาคพื้นยุโรปในฐานะพระธรรมทูตซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อการถ่ายทอดพระธรรมคำสอนอันงามในเบื้องต้นทั้งยังเป็นหลักที่ช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่เที่ยงตรงถูกต้องอันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับพุทธศาสนิกชนสืบไป
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดพัทลุง วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบห้า อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน ห้าร้อยสิบห้า ถุงไปมอบแก่ผู้ราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดพัทลุงเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจโดยองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัยจำนวนสามครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นซึ่งจังหวัดพัทลุงเกิดเหตุวาตภัยจากสถานการณ์มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้บ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์พืชผลทางการเกษตรเสียหายและถูกผลกระทบใน เจ็ด อำเภอ สิบเจ็ด ตำบล หกสิบเอ็ด หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน ห้าร้อยสิบห้า ครัวเรือน โอกาสนี้ได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดในอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยองคมนตรีได้กล่าวให้ทุกส่วนราชการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรเป็นแผนแม่บทประสานความร่วมมือเพื่อเป็นไปด้วยความรวดเร็วและทั่วถึง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ